จังซี่ซื้อบ่จ่ายนี่ให้ไปหมุนมือเบิ่งเอ้าบ่จ่ายจ่ายแล้วพี่น้อง <laughs> เฮ้ยกำไร300มาแล้วครับ79,000โอ้ยมาแล้วครับผมอีหยังให้อีหยัง เจโอ้ยเกือบนะปางงางมาสู2,000แล้วพี่น้องโอ้ยบอกแล้ว
ใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งป่าใส่ใจไอ้นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนาและไอ้ก็สัญญาว่าจะมีเพียงกับน้องนะและก็
คำเตือนรายการนี้บ่แม่นรายการทั่วไป บ่เหมาะที่จะเล่นนำนะครับอย่าเฮ็ดนำผู้ใดมีปัญหามีภาระทางการเงินนะครับเบิ่งซื่อๆก็พอเด้ออย่าพากันเฮ็ดเด้อพี่น้อง ครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวตาลสล็อตครับผมสล็อตบ่าวตาลครับผม มื้อนี้เล่นเกม Oriental Prosperity นะครับผมความรุ่งเรืองของตะวันออกครับพี่น้องเอ้ยอะไรนะ <laughs> เว้าแล้วก็ลุยนะพี่น้อง ลุยครับผม มื้อนี้ทุน79,000ครับทุนจากการขายหน้าล่ะครับผมกำไรเรามีอยู่แล้วกำไรทุกมื้อครับตอนนี้ พี่จีใจดีครับถือว่าโอกาสดีนะ เป็นโอกาสดีเกมมีฟีเจอร์ให้ซื้อนะฮะสเต็ปเฮาสิซื้อตำสองกระโดดหนึ่งครับผมเบ้าแล้วเฮาก็ลุยนะตำเศร้าไหนตำเบ็ดบาทนี่แหละครับผมเบ็ดบาทครับลงทุน75ครับผม ลุยจ้าเบ็ดบาทอะลุยโลด ลุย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 เบ็ดบาทครับพี่น้อง เบ็ดบาทเบ็ดบาท ตื้อดื้อดื้อดื้อตึงดื้อดื้อตื้อลุยไปฮะลุยไปหมุนไปครับเบ็ดบาทครับผม ตึงตึงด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 ึงทุน79,000ครับ79,000ครับผม ยังส่งเสยอยู่ครับผมยังส่งเสยอยู่ส่งเสยอยู่ ดื้อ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 เออ ไปครับถ้าซื้อตามกันสองตาครับพี่น้อง ไม่เป็นสูตรครับไม่เป็นสูตร ซื้อตำสองแล้วซื้อสูงหนึ่งครับผม บาท2 บาทซื้อไปโลดไม่ต้องทะยานไม่ต้องยานบ่แต่ว่าเป็นหยังเห็นบ่พี่น้อง10 บาทปล่อยไป ธรรมชาติธรรมชาติ หนึ่งตาแรกครับหนึ่งตาแรกครับผม หมุนทิมก่อนนะเบ็ดนั่นสัก3 ที หมุนทิม3 ทีพี่น้อง หมุนทิม3 ที เอาไปเฮาเปลี่ยนเบ็ดครับพี่น้องหมุนทีมกัน อีกเทียหนึ่งซื้อครับผมไป15เอ้ย150ไปเลยครับผม มันเป็นสูตรครับผมโอ้ยมาคูณ8คูณ8งามงามงาม จัดไป เดิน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 เอามาบ่มาวะเอมาแล้วไหมอันนี้ bet 2เลยพี่น้อง ได้กำไรบ่บุเบิ่งเอา แล้วแต่ดวงพี่น้อง แล้วแต่ดวงครับเอ้ยทุกอย่างมีความเสี่ยงครับผมทุกอย่างมีความเสี่ยงครับพี่น้อง ยังอีกยังอีกก็ส่งมาอย่างไงนะ ละนะ คือมาเมื่อยเด้ไป ปล่อยมันไปครับพี่น้องตามแผนเฮาหั่นล่ะเฮาบ่ฟ้าวหรอกครับผม bet ต่ำ2เทียครับพี่น้อง เราสิเปลี่ยน bet เด้อ bet ขี้ก็บ่เข้า bet คู่ก็บ่เข้านะ bet บาท bet 2 บาทเฮาลองเบิ่งไปนำครับเบิ่งไปนำเฮาสิกระโดด bet ครับบาทเนี่ยบาทบ่แตกเฮากระโดด bet เลย2เทียพี่น้องเนาะ เราไปกระโดด bet กันพี่น้อง เดี๋ยวไปกระโดด bet ครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งบ่าวตาลสิเล่นเบิ่งเด้อเขาบ่เข้าบ่ฮู้ ละนะ บ่แตกครับพี่น้องเห็นบ่โดนแดกอีกต่างหากครับพี่น้อง ต่อไปเฮาเปลี่ยน bet ครับพี่น้องเฮากระโดด bet สูงครับ หวังกำไรฮะ bet 20เฮาก็หมุนก่อนหมุนมือก่อนหมุนมือทิมมาละหมุนทิมมาละหมุนล่างเกลือเพิ่นเอิ้นฮะ ตามแผนเฮาต้องหมุนล่างเกลือทุก แน่จักหน่อยฮะ เปิดโบปิดโบไปยังสันเด้อเฮ็ดสลับเอาพี่น้อง เปิดโบปิดโบไป เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดครับพี่น้อง เฮ็ดให้มันคือก่อนเฮ็ดทรงให้คือ ตามสูตรครับพี่น้อง เปิดเทอร์โบซื้อฟรีตะปินมาเดี๋ยว1,500มาตาที่แตกก็เศร้าครับแตกแล้วหนีเลยครับพี่น้องแตกแล้วเลิกครับพี่น้องเอา bet สูงครับเข้าล่อมา2ตาแล้ว bet ต่ำ2กระโดดซื้อ bet สูงครับอันนี้มา รุ่นครับพี่น้อง ทุน79,000ครับ มาละหนึ่งมาละหนึ่งเอแถว3พี่น้องเอให้แน่เอ้ยเกิดมันอ่านละแน่ <laughs> โอ้ส่งเสยแท้ส่งเสยแท้ อาการเกณฑ์จังสี่ซื้อบ่จ่ายนี่ให้ไปหมุนมือเบิ่งเอ้าบ่จ่ายจ่ายแล้วพี่น้องเฮ้ยกำไร300มาแล้วครับ79,000โอ้ยมาแล้วครับผมอีหยังให้อีหยัง เจโอ้ยเกือบนะปางงางมาสู่2,000แล้วพี่น้องโอ้ยบอกแล้วเห็นบ่เห็นบ่ตานี่แตกแล้ว กำไร300พี่น้องตามสูตรมาอยู่ครับผม ต่ำสูงนะพี่น้องสูตรต่ำสูง มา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 อีกแน่โอ้ยบ่พอบ่พอซะนี่บ่พอกำไร300นึงพี่น้องโอ้ยให้หน่อยเนาะ <laughs> จังสิละมาจังสิละจังสิละบวกพี่ตะปินพร้อมจังสันละบวกมา800แล้วใครแน่เนาะ เอาเล่นให้เบิ้งเบิ้งเล่นให้เบิ้งสูตรซะนี่ให้เบิ้งสูตรซื่อๆเลย กำไรน่าสิเอาซ้ำนี่ละเฮาเน้นถอนนะพี่น้อง บ่ต้องโลภหลายโลภอาจสิบ่เข้าสูตรมันเข้าแล้วต่ำต่ำสูงครับผมจำไว้เด้อต่ำต่ำสูงพี่น้อง คอมโบแน่โอ้ยบ่คอมโบนะพี่น้องโอ้ยเอา กำไร800ก็เอาละเล่นให้เบิ้งครับเพิ่นเอิ้นมาเล่นให้เบิ้งอันนี้เขาเอิ้นว่าเล่นให้เบิ้งเด้อพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ต่ำต่ำสูงพี่น้องงามอยู่เอา สวยมากอิสมากกากไอ้กำไรมา800ไปท้อนะพี่น้องอันนี้คือสูตรเล่นนะผมมาเล่นต่อได้เพราะมันสูตรมันเข่าแล้วให้เศร้าได้สำใดก็เศร้าเพราะมันแตกแล้วฝากกดตึกใจกด Subscribe กดกระดิ่งและเป็นกำลังใจให้บ่าวตาลในมื้อนี้บ่าวตาลไปแล้วนะครับเด้อบ๊ายบายเด้อพี่น้องเอ้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
ใส่มองได้ทั้งป่าใส่ใจไอ้นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้จะพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนาและไอ้ขอสัญญาว่าจะไม่เพียงกับน้องนะรับรองได้